สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel ครับ วันนี้อ่ะขอขอบคุณก่อนเลยก็คือ ข้อมูลทั้งหมดจากคลิปนี้โดยหลักๆเลยจะมาจากเพจใน Facebook นะครับไทยแวนการ์ดคลับซึ่งหลายๆคนจะบอกโอ้พี่เนี่ยข้อมูลแม่งก็มีอยู่แล้วอ่ะ เอามาแบบเอามาเข้าไปอ่านเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะคลิปนี้หรือคลิปนี้เออคลิปนี้หรือชื่อคลิปนี้มันคือการอ่าหลักๆเลยคือโอเคแหละเราพาไปดู starter ที่มันจะออกชุดใหม่ของภาค D ก็จริงแต่หลักๆเนี่ยที่เราอยากทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันมีน้องๆหลายๆคนที่ใหม่มากแล้วเขาอาจจะแบบตี โจทย์ในการแบบแต่ละ deck อย่างเงี้ยไม่แตกว่า deck นั้นน่ะมันจะไปในทางไหนกันแน่หรือว่าลูกเล่นของ deck นั้นๆน่ะมันจะเป็นยังไงกันแน่ซึ่ง เรามาขยายใน part ตรงนี้ให้นะครับคือเอาง่ายๆแหละมันก็คือ วิเคราะห์ starter ตัวนั้นๆเพื่อแบบน้องๆคนไหนสนใจสีอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ใกล้มาในอีก สองสาม เดือนอย่างเงี้ย ก็จะได้แบบตั้งตัวกันทันโอเคมา ก็ คงหนีไม่พ้นชุดแรกก่อนไปดูกันที่ชุดหนึ่งก่อนนะครับในคลิปแรกก็จะเป็นชุดในส่วนของ D S D ศูนย์ หนึ่ง นะรหัสมันเปลี่ยนเป็น เอส ดี แล้วนะเพราะมันเป็น Starter Deck นะครับโอเคเข้าใจไม่ผิดจะมีการ์ด promo มั้งเหมือน สภาพเหมือน promo เป็นบางใบนะครับ จะมีอ่ะตัวแรกก่อน ตัวนี้จะเป็นเกรดสอง B-Tech Con ในช่อง rear ใน turn คุณ unit นี้บวก ห้าพัน ถ้าคู่แข่งมี rear แถวหน้าอยู่ unit นี้ไม่สามารถโจมตีได้ก็แสดงว่าเล่นกับการพังแถวหน้าอีกแล้วนะครับคล้ายๆนารุคล้ายๆนารุอันนี้ แล้วก็จะมีเทคตัวต่อมาเป็นเกรดหนึ่ง อ่าให้อยากให้ดูเกรดหนึ่งนิดนึงนะ shield มันเหลือ ห้าพัน นะ shield มันไม่ได้เป็นหมื่นหนึ่งเหมือนภาควีนะเว้ยเออระวังกันด้วยนะสำหรับคนที่เล่นแล้วคำนวณคำนวณพลังหรืออะไรอย่างนี้มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อ unit อ่าเมื่อ unit ที่มีความสามารถ overdress โจมตี unit นี้นำ unit นี้เข้าสู่ soul ถ้าเลือก unit ของคุณที่มีความสามารถ overdress หนึ่งใบ unit นั้น ห้าพัน บวก ห้าพัน จะจบ turn นะครับอันนี้เป็นตัวปั๊มพลัง ทีนี้มันจะมีตัวหน้ากล่องตัวหน้ากล่องจะเป็นตัวนี้อ่ะนะครับมังกร อ่าตัวมังกรศักดิ์สิทธิ์ วงแหวนสวรรค์นอวาน่า ตัวนี้มี text active ในช่อง vanguard once per turn ทิ้งการ์ดเราหนึ่งใบเลือกการ์ดเกรดศูนย์จาก drop zone หนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard อันนี้เอาจริงๆเหมือนเปลี่ยนตัวแสดงว่ามันต้องมีเกรดศูนย์ที่ดีระดับหนึ่งนะถึงจะยอมเปลี่ยนตัวได้ แล้วก็เมื่ออยู่ในโจมตี counter blast หนึ่ง unit นี้และ unit ที่มีความสามารถ overdress นะครับ เอ่อ ทั้งหมดของคุณจะบวกหมื่นก็ต้องอย่างว่านะก็ต้องมีความสามารถ overdress ด้วยนะโอเค ทีนี้ตัวต่อมา เป็นเกรดสองมี text auto เมื่อ unit นี้ถูก ride ด้วยไอตัวเมื่อกี้นะครับ ถูก ถูก ride ทับโดยไอตัวเมื่อกี้ soul blast หนึ่งค้นหา น่าจะเกรดหนึ่งจากกองการ์ดคุณหนึ่งใบแสดงและนำขึ้นมือสลับกองการ์ดจะเห็นว่าไม่เหมือนเดิมนะจะมีการ search นะครับแต่ว่าอันเนี้ยพอมันเป็น slot search อย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบมีคู่มันหรือมีอะไรค่อนข้างเต็ม ในระหว่างการต่อสู้ยูในระหว่างการต่อสู้ที่โจมตีนะครับ unit นี้บวก สองพัน ได้ก็เป็นตัวปั๊มพลังได้อีกด้วยอ่ะไอตัวนี้มันมันบอกว่าตัวอะไรนะ วาลิค้นหาเวลลีน่านะครับเวลลีน่าไม่ใช่ตัวนี้นะนิลิโน อันนี้มีเทคอีกเทคหนึ่งเป็น auto เมื่อนี้ถูก ride ทับโดย เลยุ เลยุคือตัวไหนวะ เลยุคือตัวนี้อ่ะถ้า ride ทับตัวนี้ค้นหาทิกสตาร์ จากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ call ลง rear guard สลับกองการ์ดและใน unit นี้บวก สองพัน ได้ด้วยอ่ะปั๊มพลังทั้งคู่ แล้วก็มีตัวเริ่มนะครับ ride ซันเอก นะ unit นี้ก็ถูก ride ทับอ่าถ้าคุณเริ่มหลังตัวหนึ่งไม่มีอะไรมาก แล้วก็จะมีเกรดสามอีกตัวหนึ่งในระหว่างการต่อสู้โจมตี unit นี้บวก สองพัน อ่าแล้วก็จะใบอีกใบหนึ่งไอใบเนี้ยมันจะมีทิกสตาร์นะมันจะเขียนเลย overdress ทิกสตาร์ความสามารถอ่าความสามารถ สามารถลงสนามด้วยการวางทับกับ unit ที่กำหนดแทนการ normal call ได้ เมื่อ unit นี้อยู่ในสภาพ overdress นะครับโจมตี vanguard unit นี้จะบวกหมื่นจนจบการต่อสู้จากนั้น soul blast สองเลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire ก็ยังไม่พ้นการ retire นะเออก็ยังอยู่ใน category ของการ retire แต่จะมีเรื่องการปั๊มพลังเพิ่มขึ้นมาแล้วก็จะเห็นว่าจะมีเรื่องความสามารถ overdress และก็ Trickstar สามารถลง วางทับลงบน unit ที่อ่าที่กำหนดแทนได้นะครับอ่ะเดี๋ยวก็คงมีร่างต่อให้ดูอันนี้ก็วานิลาธรรมดาครับออกมาเหมือนทาจิเซเป็นไดโนเสาร์ <coughs> อันนี้เป็น พี จี ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมเทคเหมือนกันเป๊ะ แล้วก็จะเป็นเกรดศูนย์อ่า Trickstar คือ Trickstar คือตัวนี้ unit นี้ เอ่อถูกเลือกด้วยความสามารถอ่าไม่ถูกเลือกด้วยความสามารถคู่แข่งก็คือ retire ไม่ได้ก็แสดงว่าไอ้มังกรนั้นน่ะ เป็นตัวเรียก unit เนี้ยกลับมาได้นะครับแล้วก็ ไอตัวเกรดสองนั้นก็เอาไว้เล่นกับไอตัวนี้อีกนะเพราะว่ามันเป็นอ่า skill มันบอกแล้วอันนี้ไอ over trigger ไม่มีอะไรอันนี้ก็มีคิอ่ะช่างมันคิ draw front คิวอ่าแล้วก็จะมีเกรดสองอีกใบหนึ่ง counter blast หนึ่งเพื่อเล่นการ์ดใบนี้เลือก unit ของคุณหนึ่งใบเนี่ยบวก ห้าพันจนจบ turn เลือกตัว vanguard จาก drop เราหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือคุณนะนะอันนี้ก็คือเป็นการ์ดสั่งใช้นะ counter blast counter blast หนึ่งแล้วก็เลือกหนึ่งตัวบวกห้าพันเลือกเกรดสามกลับขึ้นมือเพื่อเอามา persona ride อะไรก็ว่าไปจะเห็นได้ว่าหลักๆเนี่ย key สำคัญคือตัวนี้ ตัวเนี้ย นะถ้าไม่นับตัว van หลักที่เป็นตัว ตัวไอ้นกเมื่อกี้นะไอ้ไก่ไอ้ไก่ฟ้าพญาลอเมื่อกี้ก็จะเป็นตัวนี้แหละนะครับเอ่ ตัวเนี้ยมันสามารถอ่าถ้าเราถูกถ้าเราสามารถ call ไอตัวทิกสตาร์นี้ได้ มันก็จะมีความสามารถในการเอาตัวเนี้ยลงมาได้เหมือนกัน พอลงมาปุ๊บก็จะเหมือนโตอ่ะเหมือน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 ฟักไข่และไข่มันโตอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆไข่มันเป็นร่างของไอตัวนี้แหละไอไอตัวหลักเราเป็นไข่ เพราะอย่างที่เห็นครับเมื่อโจมตี counter blast หนึ่ง unit นี้และ unit ที่มีความสามารถ overdress ทั้งหมดบวกหมื่นก็จริงๆก็จะมีแค่ตอนนี้ใน starter มันจะมีแค่สองตัว ซึ่ง ถ้ามองกันจริงๆอ่ะในชุดเนี้ยมันไม่ใช่ clan ยิงเลย มันจะเป็น clan ปั๊มพลังด้วยซ้ำคือตัวยิงตัวเดียวมีแค่ตัวนี้ และที่เหลือจะเป็น unit ปั๊มพลังเกือบทั้งหมดเลย ใครที่แบบหวังซื้อ starter มาแบบสีแดงกูพังบอร์ดเขาเละเทะแน่นอน ไม่มีไม่มีการพังบอร์ดเลย เอาจริงๆไอ้ตัวนี้อาจจะใช้ยากด้วยเพราะว่าเขาเดือแถวหน้าแน่ๆเออ แต่ว่าที่เหลือเป็นการปั๊มพลังเกือบหมดเลย แล้วก็พยายามไต่ ไต่ตัวเองอ่ะเพื่อให้ไปเล่นกับตัวทิสตาให้ได้ พอตัวทิสตามา มันจะทำให้ อ่ามีพลังเพิ่มขึ้นอีกก็คือเอาง่ายๆ แม่งวนอยู่กับการปั๊มพลังเหมือน รอยัลยุคแรกๆเลยยุคแรกๆของแวนการ์ดเลยที่มีการปั๊มพลังเยอะแต่นี่มันกลับมาตกอยู่กับดากอนเอ็มพายแทนนะนะกลับมากระตกอยู่กับ clan แดงแทน ซึ่ง มัน จะบอกว่ามันก็ เป็นเรื่องปกติระดับหนึ่ง นะครับ ในการที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีการเปลี่ยนลูกเล่นน่ะเออเออเมื่อกี้ลืมบอกไปไอ้ตัวเนี้ยที่มันบอกว่าค้นหาเวลลีน่าจากกองการ์ดหนึ่งใบแสดงและนำขึ้นมือคุณและสับกองการ์ดคุณ เวลลีน่าคือ ไอ้ตัวนี้นะตัวนี้ที่เวลลีน่าก็คือเอาง่ายๆเราต้องมีอีตัวเกรดศูนย์นะที่เป็นตัวของมันอ่ะ อ่าให้ได้ก่อนในสนามแล้วก็ call ตัวนี้ คออ่าเพื่อตัวนี้ลงมาเออมันก็สาม อ่าเมื่อตัวนี้ โดยการวางลงบน unit ที่ที่ทำที่กำหนดแทนการ normal call ก็คือวางทับไปอ่ะมันจะแปลงร่างนั่นแหละนะครับก็ มันเหมือนข้ามเกรดไปเลยอ่ะศูนย์ขึ้นไปสองเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ มันเป็น starter นะแต่ว่านั่นแหละทั้งหมดทั้งทั้งหมดทั้งมวลภาพรวมมันคือการ ปั๊มพลังถ้าเล่นแค่ starter ในตอนที่ซื้อมาเออจะได้รู้ว่าโอเคอันนี้รูปแบบไปทางไหนที่เหลือไม่ได้มีอะไรมากอาจจะอาศัยการ ride เจ้าเนี่ยทับแล้วก็ทิ้งมือเรียกเกรดศูนย์แล้วก็ปั๊มพลังเอาจริงๆเป็น deck ที่กินคอร์สน้อยนะแล้วก็คอร์สฟรีค่อนข้างเยอะจะเห็นว่ามีแค่ตัวหลักที่กินเขาหนึ่งแล้วก็จะมีไอตัวที่ร่างสองมาแกเวลลิน่าอะไรเนี่ยที่มันกิน soul blast สองจะมันจะเหลือคอร์สเต็มๆเลยเออแล้วก็จะมีใบเวทอันเนี้ยที่กินคอร์สอีกแค่หนึ่งมันจะเหลือใบเวทเต็มๆเลยมันจะเป็นการ ride ทับ ride ทับแล้วก็ใช้เจ้านี่ soul blast ออก soul blast ไส้มันออกพอ soul blast ไส้มันออกเสร็จปุ๊บแล้วก็อาจจะใช้เวทเก็บเพราะว่ามันบอกว่าเก็บจาก drop zone คือหนึ่งใบ turn หน้าเอามา ride ทับเพื่อจั่วบวกพลังก็ว่าไปมันก็จะเป็นวิธีการเล่นที่ ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ ถามว่ามีข้อเสียอะไรไหมส่วนใหญ่ก็ เอ่อลูกเล่นมันน้อย ถ้าพูดตรงๆ คือลูกเล่น deck นี้ค่อนข้างน้อย เพราะว่าหลักๆเลยจะวนอยู่กับการ search ซะส่วนใหญ่นะครับ จะเอาขึ้นมือให้ได้เลยซะส่วนใหญ่ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ เอส ดี ศูนย์ หนึ่ง ก็ใครชอบแคนแดงก็สามารถซื้อเตรียมกันเอาไว้ได้นะครับ ประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ